วันนี้เป็นเอนไซม์เจลลี่ช่วยย่อยนะคะแบรนด์ JI ค่ะสำหรับคนเป็นกรดไหลย้อนลำไส้แปรปรวนมีปัญหาเรื่องการย่อยค่ะ ของเราเนี่ยเป็นอาหารนะคะ จดเป็นอาหารมีอย.มีฮาลาลเป็น functional food ค่ะ ก็อย่างตัวเอนไซม์ข้างในเนี่ยจะเป็นซองแบบนี้ค่ะ 1 กระปุกมี 12 ซองเป็นเอนไซม์ที่ 5 ชนิดย่อยโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตค่ะ ค่ะ ก็เหมือนเติมน้ำย่อยให้ร่างกายได้เลยค่ะ มื้อที่เรามีปัญหาเนี่ยเราก็กินก่อน 15-20 นาทีค่ะ โดยปกติพออายุเพิ่มขึ้นน้ำย่อยในร่างกายเราจะลดลง เราสามารถเติมน้ำย่อยในช่วยมื้อนั้นได้เลย
เอนไซม์ก็คือพวกช่วยย่อย
เติมน้ำย่อยในมื้อนั้นได้เลย
เติม ระบบให้ย่อยไปเลย
ใช่ เติมน้ำมื้อนี้ท้องอืดรู้ว่าเป็นคนย่อยโปรตีนไม่ดี ย่อยไขมันไม่ดีเราเติมเข้าไปเลย เราก็ย่อยได้กินได้
อ่า
ค่ะ
ซึ่งนี้ก็คือทำมาเป็นเจลลี่ก็คือมันเป็นเหมือนขนมเลยไหมครับคือ
ใช่เป็นขนมเลยค่ะ ก็คือทานง่ายทานอร่อย
อ่า
ค่ะ
มีน้ำตาลไหมคะ
2 เม็ดเนี่ยมีน้ำตาล 1 กรัม มัน 1 ซองเนี่ยค่ะมีน้ำตาล 1 กรัม แต่ว่ากำลังจะออกสูตรน้ำตาลต่ำอยู่ค่ะ
อ่าโอเค ก็คืออยากกินเมื่อไหร่อยากอะไรก็คือกินได้เลย
ก็เรียกว่าแนะนำว่าทานก่อนอาหาร
หรือว่าต้อง
15-20 นาทีแต่ถ้าเกิดลืมทานอะทานตามได้
อ๋อ
คือที่อธิบายแบบนี้เพราะว่ามันจะออกฤทธิ์ที่ลำไส้เล็กถ้าเราทานตามเนี่ยมันอาจจะต้องรอสักครึ่งชั่วโมงรออาหารย่อยก่อนถึงจะค่อยรู้สึกดี
อ่าโอเค
แต่ถ้าเกิด preventive เนี่ยทานก่อน
อ่า อ่าโอเค
ค่ะ แต่ว่าก็คือทานได้เลย แต่ว่าถ้าก็ต้องมีระวังเพราะว่าอย่างถ้าเทียบกับยาช่วยย่อยอะค่ะ อย่างเช่น Majesto 1 เม็ดเนี่ยมีเอนไซม์ 100 มิลลิกรัม ตัวเนี้ยซองหนึ่งก็มี 38 มิลลิกรัมแล้ว
มันจะเยอะเกินไปใช่ไหม
ถ้ากินสัก 3 ซองก็คือเท่ากับยา 1 เม็ดแล้ว เพราะฉะนั้นบางคนแบบอุ๊ยอร่อยกินเพลินก็ต้องระวังอาจจะท้องเสียได้ค่ะ
อ๋อ โอเค โอเค
<chuckles>
ย่อยเกิน
<laughs>
ค่ะ
ได้ได้ครับ